สวัสดีค่ะ อยู่กับเกรซเล่าโกส วันนี้มากับเรื่องบ้านเช่าเหงาสังเวยจากคุณพลอย สวัสดี ฉันชื่อพลอย ย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพกับลูกสาวตอนต้นปี เพราะต้องหนีหนี้จากสามีเก่าที่ตามรังควาน หลังหาบ้านเช่าราคาถูกอยู่นาน ก็มาเจอบ้านหลังนี้ บ้านสองชั้นในซอยลึกเงียบๆ คนไม่พลุกพล่าน ค่าเช่าถูกจนน่าตกใจ เดือนละ 2,500 บาท มีเฟอร์ครบพร้อมเข้าอยู่ ตอนแรกพลอยคิดว่าโชคดี แต่เพียงคืนแรกเธอก็เริ่มฝันประหลาด ฝันเห็นผู้ชายหน้าซีดๆ คนหนึ่ง ยืนอยู่ตรงกลางบันไดบ้าน มือถือมีดเปื้อนเลือด ยิ้มแบบเย็นเยือกใส่เธอ แล้วพูดเบาๆ ว่า มีคนใหม่มาแล้ว สุดท้ายเธอก็จะเหมือนพวกเขา พลอยสะดุ้งตื่นกลางดึก ได้ยินเสียงฝีเท้าลากช้าๆ เดินวนอยู่บนชั้นสอง เธอขึ้นไปดู ไม่มีอะไร แต่บนผนังห้องนอน